อ่าตอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับผมที่ อ่าจุดตัดถนนนะ อ่าทางรถไฟสามเสนนะครับ ก็อยู่ตรงสถานีรถไฟสามเสนพอดีเลย ก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามสิบเอ็ดนะฮะ วันนี้ล่าช้านะครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นในการจัดริ้วขบวน นู่นนี่นั่นนะฮะเพราะว่าจากวันนี้ที่ไปดูที่กทมานะครับ ก็ชานเต็มทุกชานเลยนะฮะเคลียร์รถไม่ทันครับประเด็นง่ายๆเลยทำให้รถล่าช้า ก็ล่าช้าตั้งแต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วนะครับผม อ่ามาแล้วนะฮะ ขบวนรถด่วนพิเศษนะครับผมขบวนนี้ก็มีตู้เสบียงขายอาหารพ่วงไปด้วยนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับผมว่าเต็มแล้วแน่นอนเพราะว่าวันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะฮะก็เป็นวันที่หลายๆคนเนี่ยเดินทางกลับบ้านออกต่างจังหวัดกันค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่า ก็เป็นช่วงทิ้งโค้งนะฮะใกล้จะปีใหม่แล้วด้วยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยวันที่หนึ่งก็ต้องเดินทางกลับไปละ ก็นี่ถือว่าเป็น วันแรกๆนะที่เดินทางกันค่อนข้างเยอะนะครับถนนสายอีสานมิตรภาพนี้ติดกันระนาวเลย มาแล้วครับผม รถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามหนึ่งรถจักรอุลตร้าแมนนะฮะ ห้าสองศูนย์สี่นะครับผม ก็จะเข้าจอดที่สถานีรถไฟ สามเสนนะฮะ สิบห้านาฬิกาสิบสามนาทีครับ ก็เป็นขบวนรถตู้นอน ซี เอ็น อาร์ นะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นตู้เสบียงนะครับ ขบวนนี้เป็นรถนอนทั้งขบวนนะฮะก็หลายคนอยากจะนั่งขบวนนี้กลับบ้านนะฮะ แต่แน่นอนนะครับผมก็ต้องจองกันล่วงหน้า สามสิบวันเป็นอย่างน้อยนะฮะ อ่าจอดที่สามเสนนะครับผม สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาที ก็วันนี้คิดว่า ขบวนท้ายๆก็น่าจะล่าช้ากันค่อนข้างหลายนาทีนะฮะ อ่ารถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบเจ็ดและสี่สิบห้านะฮะ กรุงเทพสุไหงโกลกและปะดังเบซา ห้าสองศูนย์ห้านะครับผมเที่ยววันที่ยี่สิบแปดธันวา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับผม ที่สถานีรถไฟสามเสน อ่าค่อยๆเคลื่อนมาแล้วนะฮะ อ่า ชานชาลาที่สองนะเป็นขบวนเปล่าของรถด่วนพิเศษ อุตราวิถีนะฮะ ขบวนที่เก้าเข้าไปทำขบวนที่กรุงเทพนะทุกคนนะ รถด่วนพิเศษที่สามสิบเจ็ดนะครับผมสถานีต่อไปจอดชุมทางบางซื่อนะครับ อ่า ก็มาส่วนกันที่สามเสนเลยนะฮะ อ่าก็เป็นรถด่วนนะครับผมขบวนที่เจ็ดสิบหกนะฮะหนองคายกรุงเทพ ออกจากสามเสนนะครับผม สิบห้านาฬิกาอ่า สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับผม ก็เกือบห้าโมงเย็นเลย อ่า สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับผมขบวนสามศูนย์หนึ่งนะฮะกรุงเทพลพบุรี จะทำขบวนเข้าจอดที่สถานีรถไฟสามเสนนะฮะ ขบวนสามห้าห้านะครับผมกรุงเทพสุพรรณบุรีเข้าจอดที่สถานีรถไฟสามเสนนะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับ ก็สัญญาณไม้กั้นลงนะครับผมก็มีขบวนรถไฟที่จะ เข้าจอดที่สถานีรถไฟสามเสนนะครับในช่วงเย็นตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะฮะ ก็เป็นขบวนรถอ่าชานเมืองนะครับผมที่สามสี่หนึ่งกรุงเทพชุมทางแก่งคอย ก็ค่อยๆเร่งเครื่องมาแล้วนะฮะ ก็แน่นอนนะครับผมขบวนนี้เพื่อประชาชนคนทำงาน ตอนนี้หลายๆบริษัทก็เริ่มที่จะหยุดกันแล้วนะครับผมเพื่อเทศกาลปีใหม่นะฮะ อ่าเป็น อันสตอม สี่สี่ศูนย์เก้า นะฮะ อ่าขบวนรถเที่ยวขึ้นสายใต้นะครับผมก็เป็นขบวนรถด่วนที่แปดสิบสามนะฮะกรุงเทพปลายทางสถานีตรังนะครับ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะฮะ ก็สัญญาณไม้กั้นที่อ่าจุดตัดถนนสามเสนก็ ดังแล้วนะครับผม รถจักรที่ได้นั้นเป็นอันสตอมนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับรถจักรจะไม่พอนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นหมายเลข อ่า ห้าสองหนึ่งเจ็ดหรือเปล่าที่เสียนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เลย รถด่วนแปดสามก็เลยได้เป็น อัลสตอม ทำขบวนแทนนะครับ อ่ามาแล้วนะก็ ถือว่าพ่วงยาวๆอยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ย เป็นสี่หนึ่งสี่เก้านะฮะ อ่ากรุงเทพตรัง ก็เป็นตู้นอนแอร์ชั้นสองสี่ตู้นะครับผมแล้วก็ตู้นอนชั้นหนึ่งหนึ่งตู้ อ่าสีเงาเว็บเลย อ่าจอดแล้วก็สถานีต่อไปจอด บางซื่อนะฮะ